มันก็จะมีพวกนักการเมืองเก่าๆนะครับ ที่ไม่ได้เรียนรู้อะไร ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วที่ผ่านมานะครับ ก็นะ ก็ได้แต่ออกมาพูดนะครับผมแต่ผมก็เข้าใจนะในเชิงหลักการนะเขามันก็พูดถูกนะ แต่ว่า ในแนวทางที่มันเกิดขึ้นจริงในสังคมสมัยนี้มันใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดนักการเมือง ผลงานอะไรหลายๆอย่างแล้วมันไม่ประกาศลงโซเชียลอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้นะฮะ อ่ะก็นี้นะครับผมขออนุญาตนะคุณวันอยู่บำรุงนะครับผมอ่ะการเมืองสมัยนี้นะครับ 2566 จนถึงปัจจุบันนะ ไม่ได้แข่งกันที่การดูแลรับใช้ชาวบ้านยามทุกข์ยามสุขแล้ว แข่งกันทำแค่บนหน้าจอปั่นโซเชียลใช้ IO เชียร์อวยกันสุดลิ่มที่ประตูน่ากลัวจริงๆอ่ะ ปลอนะฮะความจริงใจเสมอต้นเสมอปลายในการรับใช้ประชาชนมาโดยตลอดไม่สามารถเปลี่ยนเป็นคะแนนเสียงได้แล้วจริงเหรอครับ อันนี้ที่คุณวันพูดนะฮะผม ก็ว่ามันก็ถูกครึ่งหนึ่งนะแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับนะครับ เพราะว่าตอนนี้ สำนักข่าวนะครับ คุณวันต้องไปดูสำนักข่าวก่อนนะสำนักข่าวในบ้านเราก็ไม่ใช่ว่าจะซื่อตรงเสมอไปนะครับผมมีข่าวบิดเบือนมีข่าว fake news มีข่าวที่ไม่ได้กลั่นกรองมาครับแล้วพอข่าวพวกนี้มันออกสู่สาธารณชนปุ๊บเขาก็จะเข้าใจไปในอีกทางหนึ่งก็คือเข้าใจไปในทางข่าวนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้กลั่นกรองเลยว่าไอ้ข่าวเนี้ยมันผิดหรือมันถูกนะฮะบางทีแบบ ก็เห็นว่าผิดอยู่ตรงๆอ่ะแต่สำนักข่าวพวกนี้ทำไงครับก็กูลงไปแล้วกูก็ช่างแม่งปล่อยจอยกูก็ไม่รับผิดชอบ ไม่เคยออกมาขอโทษสักคำไอ้พวกข่าวสำนักข่าวพวกเนี้ย แม้แต่แบบเวลากิริยามารยาทที่ทำต่อผู้นำประเทศที่ทำต่อคนที่เขาทำเพื่อบ้านเมืองอย่างเงี้ยไปด่าเขาไปชี้หน้าเขาอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้ไม่เคยออกมาขอโทษไม่เคยออกหนังสือแบบชี้แจง นะฮะมันก็ปล่อยไหลไปเพราะฉะนั้นนะครับทำไมโซเชียลถึงมีผลกระทบมากฮะเพราะว่าโซเชียล เหลือเพียงสิ่งเดียวที่จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักการเมืองหรือคนคนนั้นได้นะฮะเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่คุณพูดมา ใช่ครับความจริงใจเสมอต้นเสมอปลายรับใช้ประชาชนอันนั้นน่ะประชาชนเขาโอเคอยู่แล้วครับ แต่สิ่งที่มันโอเคมากกว่านี้คือคุณต้องอัพลงโซเชียลด้วยไม่ได้บอกว่าทำผิดนะแต่มันต้องทำควบคู่กันไปครับเพราะถ้าคุณทำแล้วคนมันไม่เห็นน่ะมันก็เท่านั้นครับแล้วคนจะเห็นได้ไงก็เห็นจากโซเชียลไงครับเพราะฉะนั้นน่ะคุณต้องมีทีม <laughs> คุณต้องมีทีมโซเชียลนะสมมติแบบคุณไปทำให้ชาวบ้านอย่างเงี้ยชาวบ้านละแวกนั้นก็เห็นไงแต่ถ้าคุณลงโซเชียลด้วยอ่ะคนทั้งประเทศเห็นครับ เห็นไหมก็แตกต่างกันแล้วนะระหว่างคนที่ทำงานจริงแต่ไม่ลงโซเชียลกับคนที่ทำงานแบบอาจจะทำไม่จริงอ่ะแต่ลงโซเชียลอ่ะความนิยมคนที่ลงโซเชียลมันย่อมมีเยอะกว่าอยู่แล้วครับตรงนี้ก็อยากให้คุณวันเข้าใจไว้หน่อยนะมันต้องควบคู่กันไปครับผม